ตอนนี้ฉันแก่เกินไปที่จะเรียนรู้หรือเปล่า เรามักจะพบว่าตัวเองกำลังคิดและถามตัวเองอยู่เสมอ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เราเกษียณอายุแล้วก็ตาม มักจะมีคำถามขึ้นมาเสมอว่าเราจะรับมืออย่างไร และช่วงเวลานี้เอง เราจะมีเวลาเหลือมากมายที่พร้อมสำหรับความฝันที่ยังไม่ได้เริ่ม พร้อมสำหรับแรงบันดาลใจและตัวตนใหม่ๆของเรา วันนี้คุณอาจจะนั่งคิดว่าฉันแก่เกินไปที่จะเก็บงำความฝันไว้แล้วหรือยัง เรารู้สึกถึงความเจ็บปวดและมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ลุงตี่ขอรับรองกับคุณว่าความฝันนั้นไม่มีวันที่จะสิ้นสุด และความรู้สึกกังวลกับสิ่งที่ไม่รู้ มันคือสัญญาณของจิตวิญญาณ ซึ่งสถิตอยู่ในตัวคุณ คุณต้องโหยหาการแสดงออกและการเติมเต็มลุงตี่ว่าการเกษียณอายุไม่ใช่จุดสิ้นสุด มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลง จุดเปลี่ยนที่น่าตื่นเต้นสู่การเริ่มต้นใหม่ ความฝันใหม่ ถึงเวลาที่จะค้นพบตัวเองอีกครั้ง และเผยให้เห็นถึงแก่นแท้ของการเป็นคุณ และนี่คือจุดที่หลักสูตรสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวคุณกับคอร์ส Winning Idea Workshop Build Your Identity ที่ลุงตี่ได้ตั้งใจสร้างขึ้นมาให้กับคนที่ติดตามลุงตี่ได้เข้ามาเรียน มันเป็นมากกว่าคอร์สของการเรียนรู้ มันคือการเดินทางสู่หัวใจของความเป็นคุณ และความปรารถนาที่จะเป็น ลุงตี่ได้ออกแบบหลักสูตรนี้ไม่เพียงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่การค้นพบตัวเองหลังจากได้สำรวจเส้นทาง มันเป็นการเชิญชวนให้คุณค้นหาความปรารถนา แกะตัวตนของคุณ และประเมินว่าตัวคุณเองนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง กำหนดเส้นทางของคุณ และยอมรับความสามารถและความปรารถนาที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับผ่านหลักสูตรนี้ หนึ่ง คุณจะมีส่วนร่วมในแบบฝึกหัด และจะช่วยให้คุณค้นพบความหลงไหลค่านิยม และแก่นแท้ของสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร สอง เรียนรู้วิธีกำหนดนิยามตัวตนของคุณใหม่ คุณจะค้นพบความรู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริง และเติมเต็มตัวคุณเอง สาม คุณจะเข้าถึง connection ของกลุ่มคนที่มีความคิดเหมือนกัน สี่ การเกษียณอายุจริงๆแล้ว มันคือการเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปในชีวิตของคุณ เข้าร่วมกับเราในการสร้างตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถเข้าร่วมคอร์สนี้ได้ เมื่อคุณรู้จักตัวตนของคุณ คุณจะสามารถใช้ตัวตนของคุณไปสร้างหรือไปทำในสิ่งที่คุณปรารถนา หากคุณสนใจลงทะเบียนในใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับ วันนี้เรามาปล่อยให้บทต่อไปของชีวิตคุณ กลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง เติมเต็มและเป็นตัวคุณอย่างที่แท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ยุคใหม่ของคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกว่าเดิมกับลุงตี่ CEO